สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว บัดดี้ไฟท์ Danger World ภาค 1 ชุดที่ 1 นะครับ มาเปิดกันเลย สนามแข่งขัน เปิดไป ตัวการ์ด ตอนนี้ Danger World ก็หายากแล้วนะครับ เอาให้ดูทีละตัวเลย นี่ การ์ดแรก บัดดี้ของฉัน ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย แฟด นี่ ผมว่าตัวเองไม่ดู มอนสเตอร์ไซส์ 3 นะครับ ก็ไม่ค่อยชอบพูดมากนะ น่าจะมีแต่ตัวซ้ำๆนั่นแหละ ไม่มีแล้วล่ะ เนี่ยนะ ผนึกสี่ทิศ แล้วก็ถึงอันสุดท้ายแล้ว โอเค จากนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ